กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเมาส์มอยก่อนเกม จะมีอะไรให้เรามาเมาส์มอยกันบ้าง วันนี้เราเมาส์มอยกันสักนิดหนึ่งครับกับคุยก่อนเกมครับรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสถิติ NBA แหละครับผม
ชาร์ลอตฮอร์เน็ตจะพบกับไมอามี่ฮีทเลยครับแม่5นัดหลังสุดเรียกได้ว่าชาร์ลอตฮอร์เน็ตครับผมชนะไป 2 แพ้ไป 3 นะครับส่วนทางด้านของไมอามี่ฮีทครับพวกเขาเนี่ย5นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับซึ่งรอบแรกครับชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยสามารถเอาชนะไมอามี่ฮีทไปได้เลยครับผมเลกที่ 2 ที่จะเจอกันเนี่ยก็คาดการณ์ว่าทางด้านของไมอามี่ฮีทเนี่ยน่าจะสามารถแก้มือไปได้นะครับผมเพราะตามหลักแล้วนะครับผมทางฝั่งที่ไปชนะมาก่อนหน้านี้สลับกันแพ้กันไปกันมานะครับผมและทางด้านของอาการบาดเจ็บนะครับผมชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยก็ยังมีขาเจ็บประจำอยู่นั่นคือทางด้านของเบรนดอนมิลเลอร์นะครับผมแกรนท์วิลเลียมเทรแมนนะครับผมส่วนทางด้านของไมอามี่ฮีทนะครับผมพวกเขาก็มีตัวเจ็บอย่างไทเลอร์ฮีโร่นะครับหรือจะเป็นแบมเดบายอนะครับผมนั่นคือ 2 ตัวหลักนะครับแต่ว่าอาการของ 2 คนนี้เขายังขึ้นเป็นขีดเหลืองอยู่นะฮะคือลงสนามได้ 50-50 นะครับถ้าลงไม่ได้เนี่ยเขาจะมีการประกาศก่อนเกม 1 ชั่วโมงนะฮะไอ้คิดว่ามันลงได้นะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับไปที่ดูที่ line up ตัวจริงกันนิดนึงครับ line up ตัวจริงของชาร์ลอตฮอร์เน็ตครับผมน่าคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นลาเมโลบอลครับผมลงคู่กับมาร์ควิลเลียมอย่างแน่นอนทางด้านของมาลบิเจตและจอชกรีนเลยครับผมทางด้านของไมอามี่ฮีทครับแน่นอนครับว่าพวกเขาต้องมีไทเลอร์ฮีโร่แน่นอนครับและทางด้านของแบมมาเดบาโยเลยครับผมและพวกเขายังมีทางด้านของแอนดรูวิกกินครับที่เพิ่งหายเจ็บจากอาการบาดเจ็บมาการทำแต้มช่วงนี้ชาร์ลอตฮอร์เน็ตจะไปกระจุกอยู่ที่มาลบิเจตนะครับและเป็นทางด้านของลาเมโลบอลแต่ในเกมครั้งนี้ครับไมอามี่ฮีทน่าจะกระจายกันทำแต้มเลยครับผมทางด้านของไทเลอร์ฮีโร่ก็ยิง 3 ได้นะครับลุยในได้ทางด้านของแบมมาเดบาโยก็สามารถเป็นเซนเตอร์ที่สามารถทำคะแนนได้นะครับไหนจะเป็นทางด้านของแอนดรูวิกกินที่สามารถเข้าไป drive แล้วก็ทำคะแนนจาก 2 แต้มได้แหละครับครั้งนี้แอดก็เลยเชื่อว่าทางด้านของไมอามี่ฮีทนะครับผมน่าจะสามารถแก้มือจากชาร์ลอตฮอร์เน็ตได้เลยครับผมเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะสลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับและไมอามี่ฮีทน่าจะกดไม่ต่ำกว่า 4 เม็ดเลยครับผม
ต่อมาครับ LA Clippers จะเจอกับทางด้าน OKC Thunder แหละครับผม OKC Thunder ครับผม 5 นัดหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับและทางด้านของ LA Clippers ก็เช่นกันครับ 5 นัดหลังสุดพวกเขาก็ฟอร์มร้อนแรงยังไม่แพ้ใครเช่นกันเลยครับแต่การบาดเจ็บของ OKC Thunder ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเลยครับผมพอทางด้านของเจเรนวิลเลียมนะครับผมมีอาการได้รับบาดเจ็บครับไม่สามารถทำการแข่งขันได้อย่างแน่นอนครับและเช่นกันครับผมทางด้านของลูเกนดอสก็ไม่สามารถทำการแข่งขันได้เลยครับผมทางด้านของ LA Clippers ครับพวกเขามีการบาดเจ็บเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับแถมไม่ใช่ตัวหลักอะไรครับนั่นคือจอร์แดนมิลเลอร์ครับอย่าลืมนะครับผมเชกิวเจคเลซานเดอร์เคยผ่านวิกฤตแบบนี้มาแล้วนะครับผมถึงจะไม่มีลูเกนดอสไม่มีทางด้านของจอร์แดนวิลเลียมครับพวกเขาก็ยังสร้างผลงานที่น่าประทับใจอยู่เสมอเลยครับว่าที่ MVP เนี่ยยังคงน่ากลัวอยู่เสมอเลยฮะเขามีค่าเฉลี่ยในการทำสกอร์นะครับผมอยู่ที่ 32.9 แต้มต่อเกมเลยครับมันเป็นค่าเฉลี่ยที่ดูโอเวอร์เอามากๆเลยนะครับว่าเจกิวเจและซันเดอร์สามารถถล่มสกอร์เนี่ยเป็นว่าเล่นจริงๆครับขอเพียงแค่บอลอยู่ในมือของเขาครับเขาก็พร้อมที่จะถลุงสกอร์ให้เป็นแต้มได้เลยครับแต่ทาง LA Clippers ก็เช่นกันครับผมพวกเขามีไม้ดีและไม้เด็ดอยู่ตลอดครับทางด้านของเจมส์ฮาร์เดนครับพร้อมสตาร์ทออกเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนทางด้านซูบักก็พร้อมที่จะลุยครับและดาริกโจนจูเนียร์ครับก็พร้อมที่จะกระโจนเข้าไปทำสกอร์อยู่เลยครับยังไงซะมนต์ขลังของเชกิวเจและซันเดอร์ก็น่ากลัวแล้วครับผมเกมนี้ขอเชียร์เป็นทางด้านของ OKC ก็แล้วกันนะครับสกอร์เนี่ยน่าจะไม่ขาดมากครับ OKC Thunder น่าจะกดไม่ต่ำกว่า 4 เม็ดแล้วฮะเกมเป็นการเมาส์มอยก่อนเกมนะครับเพื่อนๆครับรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสถิติ NBA เลยครับผมใครก็ฝากไว้ด้วยครับนะครับบ้านหน้าโปรไฟล์รับเสื้อแบบใส่เทคนิคตัวครับพวกในมีกิจกรรมเทคนิคมากมายเลยครับผมสำหรับวันนี้กอบแป้น NBA ขอตัวลาไปก่อนนะครับ